สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าแต๋วจะมาอ่านการ์ตูนเล่มละบาทให้ฟังอีกนะคะ วันนี้เป็นเรื่องลูกเมียเช่าค่ะ เขียนโดยเชิงชาตรี ซึ่งมันเป็นเรื่องของลูกครึ่ง อเมริกันนิโกรอะไรพวกนี้ค่ะหัวดำๆแดงๆ เดี๋ยวมาติดตามกันนะคะ เดี๋ยวป้าแต๋วจะอ่านให้ฟังค่ะ เมื่อคราวที่ทหารอเมริกันย้ายฐานทัพกลับอเมริกา ได้ทิ้งข้าวของเครื่องใช้ไว้มากมาย รวมทั้งบรรดาเมียเช่ากับเด็กไทย หัวดำๆแดงๆ ซึ่งเป็นลูกครึ่งอเมริกันนิโกรเกลื่อนกลาดเต็มไปหมด พอพวก GI จากไป เมืองโคราช อุดร ซึ่งเคยเป็นเมืองคึกคัก การเงินคล่องตัว ก็กลับกลายเป็นเมืองที่ซบเซา เงียบเหงาราวกับป่าช้าก็ว่าได้ เมื่อการเงินฝืดเคือง บรรดาเมียเช่าก็หนีตายบ่ายหน้าเข้ากรุง ในบรรดาเมียเช่าพวกนี้ก็มีนางมาลี ลูกสาวคนเดียวของยายแซว ที่เพิ่งคลอดลูกสาวคนที่สองได้เดือนเศษๆรวมอยู่ด้วย เอ็งคิดดีแล้วหรือมาลี ฉันคิดดีแล้วจ้ะแม่ ถ้าขืนอยู่ก็มีหวังอดตาย เจ้าบิ๊กก็3 ขวบกว่าแล้ว ส่วนนางขาบ แม่ก็คงพอเลี้ยงให้ฉันได้ เลี้ยงน่ะมันเลี้ยงได้แต่ อ๋อ เรื่องเงินแม่ไม่ต้องห่วง ฉันจะส่งมาให้ แล้วถ้าฉันโชคดีมีเงินพอ ฉันจะกลับมารับแม่กับลูกๆไปอยู่ด้วยกัน เออ ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจเอ็ง มาลีหันไปทางเจ้าลูกชาย หัวหยิกตัวดำปี๋ ซึ่งเกิดกับผัวนิโกรคนแรกของหล่อน บิ๊กเอ้ย ลูกอยู่กับยายอย่าดื้อนะ แล้วแม่จะกลับมารับ เจ้าบิ๊กเองก็พยักหน้าหึกหึก และก็ไม่ค่อยยินดียินร้ายอะไรมากนัก เพราะมันยังเล็กเกินไปที่จะรับรู้เรื่องราวของผู้ใหญ่ พอละจากบิ๊กมาลีก็หันมาอุ้มลูกสาวคนเล็ก ซึ่งเกิดจากผัวฝรั่งผิวขาวผมแดง คนที่สอง แม่ไปแล้วนะครับเอ้ย และแล้วมาลีก็จากไปเพื่อเข้ากรุงเทพหาเงิน จากวันนั้นจนถึงวันนี้ กาลเวลาผ่านเลยไปร่วม 15 ปีเต็ม ข่าวคราวของมาลีก็เงียบหายไป แต่มีอยู่ครั้งเดียวที่ยายแซวได้รับจดหมายกับเงิน300 บาท ยายแซวนั่งอ่านจดหมายน้ำตานองหน้า เพราะมาลีได้ผัวใหม่เลยไม่กล้ามารับแกกับลูกของนางไปอยู่ด้วย เนื่องจากกลัวผัวใหม่รู้แล้วจะทิ้งนาง ดูสิ มันทำได้ลงคอ มันไม่นึกถึงเรา ก็ควรนึกถึงลูกมันบ้าง ดูสิ ส่งเงินมาทั้งทีก็แค่300ไอ้เรานับวันก็จะแก่ลงไปทุกที นี่ถ้าเจ้าสองคนนี้ยังเล็กอยู่ก็เห็นทีจะแย่ เฮ้อ จริงของยายแซว เพราะถ้าเด็กทั้งสองคนยังเล็กอยู่ แกคงลำบาก นี่ดีแต่บิ๊กกับขาบได้เป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว เลยช่วยยายได้ ปีนี้บิ๊กโตเป็นหนุ่มใหญ่ อายุ18ปีเศษ หัวหยิกตัวดำ ค่อนไปทางนิโกร ดีแต่ว่าปากก็ไม่หนา ไม่งั้นคงเหมือนนิโกร 1000%ส่วนนางขาบน้องสาววัย15ของบิ๊ก แต่ตัวขาวผมแดงอยู่ในขั้นสวยเอาการ ผิดกับพี่ชายราวฟ้ากับดิน มาปีนี้ก็ดูเป็นสาวเต็มตัว คนอีสานเขาเรียกเด็กลูกครึ่งเหล่านี้ว่าลูกซอด หรือที่ว่าพ่อนิโกรแม่โคราชอะไรนั่นแหละครับ ดำกับขาวคู่นี้พอโตขึ้นมา ก็ไม่ค่อยจะไปไหนด้วยกันนัก เพราะเริ่มรู้สึกว่าเป็นเป้าสายตา หรือไม่ก็เป็นขี้ปาก ให้คนปากอยู่ไม่สุขโจมตี เฮ้ย อีเผือกอเมริกัน กับไอ้มืด มันมากันแล้ว ไอ้ห่า สงสัยแม่มันคงมั่วไม่เลือก ลูกมันถึงมีทั้งผมแดงและผมดำ ฮ่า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  เสียงเหล่านี้บางครั้งก็ทำให้บิ๊กทนไม่ไหว ปากหมาดีนัก ต้องเอาเลือดมันออกมาดูเล่นซะมั่ง อย่าพี่บิ๊ก เฮ้ย มันจะเอาเรื่อง ไม่เป็นไร กูเอง แต่ไม่ทันที่เจ้านั่นจะตั้งท่า บิ๊กก็ส่งหมัดตันๆ กระแทกเข้าไปเต็มหน้า ขอทีเถอะวะ โอ้ย เจ้านั่นกระเด็นไปอย่างไม่เป็นท่า ข้างเพื่อนของมันก็ถลันจะเข้ามารุมแต่ คิดจะรุมหรือนี่แน่ บอกโอ้ย ปรากฏว่าเจอเอาดุ้นฟืนของนางขาบเข้าไปเต็มหน้า เล่นเอาถอยหลังกรูด เฮ้ หัวข้าแตกไม่ยอม เขาจะฟ้องแม่ เมื่อเห็นว่าสู้ไม่ได้ เจ้าหนุ่มทั้งสองก็จำต้องขอลา จะฟ้องแม่แง่ ฮิฮิ สมน้ำหน้า ไอ้ปากหมา นี่แหละคือเหตุผลที่เด็กทั้งสองไม่ค่อยไปไหนคู่กันบ่อยนัก งานประจำของเจ้าบิ๊กก็คือเข้าป่าหาหน่อไม้ แล้วก็ตัดไผ่เอากลับไปให้ยายสานกระติบข้าว ให้นางขาบเอาไปขายที่คิวรถบขส.
ความน่ารักของอีขาบทำให้ใครๆก็อยากซื้อของ ดังนั้นอีขาบเลยขายดีแล้วก็หมดก่อนใครๆทุกวัน ถึงแม้ว่าบิ๊กกับขาบจะไม่ลำบากเรื่องปากท้อง แต่ทั้งคู่ก็ลำบากใจเพราะไม่มีพ่อแม่เหมือนชาวบ้านเขา และบ่อยครั้งที่ขาบเคยแอบร้องไห้ปรับทุกข์กับยายเรื่องแม่ของตน ยายจ๋า แม่หนูไปไหน ทำไมเขาไม่เอาหนูไปอยู่ด้วย หนูอยากไปอยู่กับแม่ ข้างยายแซวก็จะเช็ดน้ำตาแล้วปลอบโยน เอ็งไม่ต้องคิดถึงมันหรอก มันมีผัวใหม่อยู่กรุงเทพ มันไม่กล้าเอาเอ็งไปอยู่ด้วยหรอก มันกลัวผัวใหม่รู้ แล้วจะทิ้งมัน โธ่แม่ พอบิ๊กได้ยินก็มักจะกัดฟันอยู่คนเดียวเงียบๆ เพราะสงสารน้องสาว ทำไมนะ แม่ถึงต้องทำอย่างนี้ บิ๊กเองก็รู้สึกโมโหแม่เหลือเกิน จนบางครั้งอยากจะพาน้องไปตามแม่กลับมา แต่เขาก็ทำไม่ได้ เมื่อได้ยินยายบอกว่า ถ้าเอ็งไปกันหมด ยายก็คงไม่มีที่พึ่ง ยายเองก็แก่มากแล้ว เกิดล้มเจ็บลง ใครล่ะจะดูแล แล้วก็เป็นอย่างที่ยายแซวพูดไว้จริง เพราะหลังจากนั้นไม่นาน แกก็ล้มเจ็บลงด้วยโรคอัมพาต ยาไม่รู้กี่ขนานที่บิ๊กพอจะหามาถูทาให้ยายก็ไม่มีวี่แววที่แกจะหายป่วยเลย ในที่สุดบิ๊กก็ทนเห็นยายป่วยไม่ไหว โธ่ ยายของผม เขาตัดสินใจจะไปตามแม่ที่กรุงเทพ ครับ พี่จะไปตามแม่ให้เอาหมอมารักษายาย พี่รู้จักที่อยู่แม่หรือ เขาควักซองจดหมายสีฟ้าที่มีลายมือโยเยจ่าหน้าซองถึงยายให้น้องดู นี่จดหมายที่แม่ส่งมาให้ยาย ด้านหลังมีที่อยู่ของแม่ด้วย พี่แน่ใจหรือ พี่ต้องหาพบแน่ ถ้าไม่พบพี่จะรีบกลับ สุดที่น้องสาวและยายจะทัดทานบิ๊กไว้ได้ ดังนั้นบิ๊กจึงออกเดินทางมุ่งหน้าสู่กรุงเทพทันที จุดหมายของเราคือคลองเตย การมากรุงเทพของบิ๊กถึงจะมีจุดหมายปลายทาง แต่ก็เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เพราะบิ๊กเป็นคนบ้านนอก แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่บิ๊กจะลืมไม่ได้ก็คือหน้าตาของแม่ เพราะเป็นเวลาตั้ง15 ปีแล้ว ที่บิ๊กไม่เคยเห็นหน้าแม่ เพียงแค่ดูรูปที่ถ่ายร่วมกับแม่ไว้เท่านั้น ป่านนี้ไม่รู้ว่าแม่จะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เฮ้อ รถไฟถึงกรุงเทพเกือบ 2 ทุ่ม บิ๊กแวะกินข้าวราดแกงข้างทางแล้วถามแม่ค้าถึงคลองเตย แม่ค้าก็บอกให้เขานั่งรถสาย 4 เดินไปเรื่อยๆดีกว่า ด้วยความที่ไม่ชอบนั่งรถของเขา เลยเดินด้วยกำลังขาของตนเอง เลยได้เพลิดเพลินกับแสงสีของกรุงเทพไปในตัว นี่ถ้าขาบมันมาด้วย มันคงวิดไว้กระตู้วู้น่าดู พอถึงหน้าพระรูปร.6 ผู้คนคึกคัก เขาก็ชักเมื่อย และแวะลงนั่งพักมองดูสิ่งแปลกๆตาด้วยความตื่นเต้น คนเยอะจัง ความหล่อแบบลูกครึ่งของบิ๊กทำให้ชายแต่งกายดีเริ่มสนใจและเดินเข้ามาถามเขา รูปหล่อไปเที่ยวกับพี่ไหมล่ะ บิ๊กทำท่าตกใจ แต่พอเห็นชายคนนั้นดูภูมิฐาน ท่าทางเป็นมิตร เขาก็ค่อยคลายใจ ไปไหนอ่ะ ไปหาเงินใช้สิ รูปหล่ออย่างเราน่ะแหม่มชอบ ไปไหมล่ะ ผมกำลังจะไปธุระ เดี๋ยวค่อยไปก็ได้ หาเงินใช้ก่อน เด็กที่ยืนอยู่แถวนู้น เขาก็เคยไปทำงานกับพี่มาแล้ว ราคาก็ไม่ค่อยดี สู้เด็กใหม่ไม่ได้ หุ่นอย่างเธอ1,000 บาท แหม่มคงไม่เกี่ยง 1,000 บาท โอ้โห บิ๊กคิดโลภอยู่ในใจ เพราะตั้งแต่เกิดมายังไม่เคยหยิบเงินพัน ถ้าไม่เอาก็คงโง่เต็มที ว่าไง จะไปไหม ไปครับ ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจให้ชายคนนั้นพามาส่งไว้ในบ้านแห่งหนึ่ง นั่งรอพี่อยู่ที่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จะติดต่อเอเย่นเขาก่อน ครับ ชายผู้นั้นหายไปสักครู่แล้วจึงเดินกลับมาบอก เขาตกลงแล้ว ขากลับพี่มาลีเขาจ่ายเงินให้เธอเอง เธอรอแหม่มอยู่ที่นี่นะ จะอาบน้ำแล้วทานอะไรในตู้เย็นก่อนก็ได้ แล้วพรุ่งนี้พี่จะมารับ ครับพี่ เป็นอันว่าบิ๊กสบายใจเงินก็จะได้ แถมยังมีที่อาบน้ำที่นอนพร้อม จัดการอาบน้ำและกินของที่อยู่ในตู้เย็นจนอิ่มแปร่ เรานี่ฟลุกเป็นบ้าไม่คิดว่าจะโชคดีถึงขนาดนี้ เขานอนเล่นจนเคลิ้มจะหลับ แต่แล้วก็รู้สึกเหมือนมีใครมานอนแนบอยู่ข้างๆ เขาตกใจทำท่าจะลุกขึ้น แต่ถูกมือหนักๆกดเอาไว้ นอนให้สบายเถอะพ่อหนูน้อย คุณคือแหม่มปล่อยผม คำพูดของบิ๊กไม่มีความหมายเสียแล้ว เพราะร่างของเขาถูกแหม่มผมแดงรวบมากอดไว้แน่น แถมระดมจูบไปทั่วจนบิ๊กหายใจไม่ทัน ปล่อย ผมกลัว ปล่อยทำไม แหม่มไม่ยอมฟังเสียงของบิ๊กต่อไปแล้ว หล่อนเริ่มปลุกระดม จนบิ๊กตั้งตัวไม่ติด ในที่สุดบิ๊กก็ต้องทำในสิ่งที่แหม่มฮิสทีเรียปรารถนา ครั้งแล้วก็ครั้งเล่าจนเขาสิ้นเรี่ยวแรงเหมือนปลาที่กระเสือกกระสนอยู่ในหนองน้ำแห้ง จนในที่สุดเขาก็ทนไม่ไหว โอ๊ย ปล่อยผม ไม่ไหวแล้ว เขาสะบัดตัวคว้าเสื้อผ้าที่กองอยู่รวมทั้งกระเป๋าวิ่งแจ้นออกจากห้อง แต่แล้วเขาก็ต้องชะงักเท้า จะหนีไปไหนเจ้าหนู ไม่เอาเงินหรือไง หือ เป็นเสียงกล้าวๆของหญิงที่แต่งกายแบบสาวรุ่น พอบิ๊กหันกลับมามองก็แทบตกตะลึง เพราะหล่อนเหมือนคนในรูปจนเขาต้องอุทานออกมา แม่ ฮะ เหมือนจริงๆ เสียงของบิ๊กทำให้เอเย่นสาวใหญ่ถึงกับสะดุ้งเฮือก รีบสาวเท้าเข้ามาหาเด็กผิวดำ เมื่อกี้เธอว่าอะไรนะ เธอเรียกฉันว่าอะไร ผมมาตามหาแม่ คุณเหมือนแม่มาลีของผม บิ๊ก บิ๊กลูกแม่ บิ๊กสะกดกลั้นความรู้สึกเอาไว้เมื่อรู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือแม่ของตนจริงๆ อ๋อ แม่มาหลบอยู่นี่เอง ปล่อยให้ยายหาเลี้ยงน้องกับผมจนเป็นง่อย จะตายอยู่แล้ว แม่รู้หรือเปล่า บิ๊ก ฟังแม่ก่อน ผมรู้แล้วว่าแม่จะพูดอะไร แม่ไม่ต้องพูด ผมไม่อยากฟัง เอาเงินที่แหม่มจะให้ผมมา ผมจะกลับไปรักษายาย ถ้าหากว่าแม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไปเหยียบบ้านอีก ผมเกลียด ผมเกลียดแม่ โธ่ บิ๊กฟังแม่ก่อน บิ๊กไม่ฟังเสียแล้ว คว้าเงินจากมือมาลี แล้ววิ่งหนีไปท่ามกลางความมืด ปล่อยให้มาลี ซึ่งเมื่อก่อนเคยเป็นเมียเช่า แต่เดี๋ยวนี้กลายเป็นเอเย่นผู้ชายขายตัว ยืนร้องไห้เป็นวรรคเป็นเวรอยู่คนเดียว จบแล้วค่ะ ลูกเมียเช่า ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าแต๋วด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวป้าแต๋วจะมาอ่านเรื่องใหม่ให้ฟังอีกค่ะ สวัสดีค่ะ